นครปฐมส้มตำร้านไหนเด็ด
ก็ต้องส้มตำป้ากะหรี่ดิครับ
ส้มตำแถวหลังเวลครับ
ส้มตำหลังเวลค่ะ
แทนแทนนี่คือส้มตำหลังเวลในตำนานกับร้านส้มตำเจ๊นงกลับมาเปิดแล้วแต่ย้ายที่ใหม่ถ้าอยากรู้ว่าที่ไหนท้ายคลิปเดี๋ยวบอกที่ร้านก็จะมีเมนูให้เลือกหลากหลายประเภททั้งเมนูส้มตำยำต้มลาบเหลาของทอดของย่างโอ้ยขอน้องแถวพักหายใจแป๊บคือมันเยอะมากแนะนำว่าให้มาลองชิมกันที่ร้านเองดีกว่าเอามาเริ่มความหิวกันได้เลยกับเมนูแรกตำไทยเมนูธรรมดาธรรมดาที่รสชาติไม่ธรรมดาเลยจ้าอุ้ยทำไมมีตีนไก่มาอยู่ในส้มตำได้ล่ะเนี่ยอ๋อก็เพราะเมนูนี้คือตำหลอดบัวปูปลาร้าใส่ตีนไก่นั่นเองขอบอกเลยว่าน้องแถวไม่เคยกินแต่พอได้กินเนี่ยถึงกับต้องยกให้เป็นเมนูที่หนึ่งในใจเลยไปกันต่อตำข้าวโพดคอหมูย่างคอหมูย่างใส่มาแบบจุกๆแวะพักซดต้มร้อนๆกันซะหน่อยกับต้มแซ่บกระดูกอ่อนที่ตัวกระดูกอ่อนคืออ่อนสมใจแถมรสชาติก็คือเผ็ดร้อนกลมกลมสุดๆส่วนใครสายลาบเนี่ยก็ต้องนี่จ้าลาบหมูเมนูนี้คือแซ่บหลายๆเด้อสายของทอดของย่างเจ๊นงเขาก็มีเพียบเปิดมาอันแรกกับสามชั้นทอดน้ำปลาอันนี้น้องแถวขอบอกเลยว่าเด็ดจริงตัวสามชั้นทอดมากรอบนอกนุ่มในจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็คือฟินปีกไก่ทอดน้ำปลาก็เด็ดไม่แพ้กันนะมาจ้าเมนูโปรดของน้องแถวคอหมูย่างแบบช่ำๆอยากจะสั่งสักสิบจานเลยเนื้อกับหมูทอดแดดเดียวจังหวะเนี้ยเลือกไม่ถูกขอจัดทั้งหมูและเนื้อไปเลยละกันเอาดีๆแกที่พูดไปเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งของเมนูที่ร้านเจ๊นงแกมีเลยนะใครเป็นสายแซ่บต้องมาแล้วนะร้านเขาย้ายมาอยู่หลังสมาคมอึ้งสีตรงหน้าโรงแรมเวลตรงแยกเวลเนี่ยจะมีช่องเล็กๆตรงเข้าไปแล้วเลี้ยวขวาก็จะเจอกับร้านเลยร้านเปิดสี่โมงถึงห้าทุ่มหยุดทุกวันจันทร์กด save คลิปแล้วตามน้องแถวกันมานะ